สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องจ้า เป็นหวัดเป็นไอ เฮ็ดกับข้าวให้พ่อน้องเท็นไปเฮ็ดงานก่อน ทอดปลาเค็งน้อย ชูรสหมด เปิดอะไร ทอดปลาเค็ง ปกติจะหยุดวันอาทิตย์ งานเร่งลุงเลยหยุดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย งานเร่งงานเร่ง มันกรอบมากนะลุงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหม เตรียมรถเตรียมเรือแล้วพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเพิ่นว่าสิหยุดเมื่อวานเนาะก็บ่ได้หยุด บัดนี้ขอหยุดมื้อวันจันทร์เพิ่นก็บ่ให้หยุด บ่ได้พักผ่อนนะพ่อน้องเท็นงานเร่งก่อนปีใหม่ ยินดีกับ ผู้อ่าผู้โชคดีด้วยเนาะ บุญมีแต่กำบ้างพี่น้องกันแม่นเทนเมื่อวาน เข้าไปเมือง เข้าเมืองเลย เพราะว่าเฮาฝันเห็นเลขมันแนะนำตัวสัตว์เนาะเลขผึ้ง ฝันเห็นผึ้งเนี่ยก็ไผ่แม่เบาใกล้ค่ะ เลขผึ้ง สิบหกหาหกเก้าหกเลขเผิงอยู่ลาวนะพี่น้องจ้าเนาะ เขาก็ซื้อหนึ่งหกหาหกเก้าหก หนึ่งหกใบหนึ่งลอตเตอรี่พอได้ลุ้นว่าซั่นนะ แล้วคนขายว่าเอาหกหนึ่งไหมกลับไม่ว่าซั่น ความบ่มีดวงเนาะคนเฮา เลยบ่ได้อีกซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวเอ่อเด็กๆเนาะ พี่น้องจ๋านี่ ขอบคุณพี่สาวคนสวยมากๆนะคะจากพี่เพรียวเนาะ ส่งตรงมาจากหัวหินเนาะ ปลาหมึกแห้ง ก็นี่ กุนเชียง ยังไม่ได้แบ่งไปให้ยายเลย โอ้ย นี่ก็จะเป็นปลาเค็ม ลุงยังมากินข้าวยังลุง เดือนนี้ทั้งเดือนนะพี่น้องพ่อน้องเท็นบ่ได้หยุดงานดอก งานเร่ง สิปีใหม่เด้ ทำฮอดวันที่สามสิบถึงจะงานกันนะ แล้วก็หยุด หยุดสามสี่มื้อเนาะ <coughs> มากินกับหมูนั่งร่วมกันเนาะ สวัสดีค่ะลุงตอนเช้า
ลุงจะไปแล้ว
ยิงยาวนะครับ หยุดทีเดียวสามสิบหรือเปล่า เนาะ <coughs> ลาเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณคอมเมนต์ทุกกำลังใจอยู่ดีไม่แห้งเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดี ไปแล้ว มื้อนี้เอารถปู่ไปพี่น้องเอ้ย